สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีมีความสุขทุก คนค่ะ
Got this potato to
เตรียม ของมากินค่ะ
keep me stuck in it.
ส้มตำขาดไม่ได้คือส้มตำขูดมะละกอมาตำพริกมา ยังไม่ใส่มะนาวกลัวมันจืด เสร็จแล้วค่ะมะละกอคลุกเคล้า
Now the salad ham.
ส้มตำ ได้บรรยากาศมาก ๆ เลย
Where's tomato? Oh.
แซ่บจ้า แซ่บไหมบรรยากาศดีมาก ฝรั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามข้างหลัง กุ้งคั่ว กุ้งคั่วแซ่บๆจ้ะแซ่บแซ่บหลายส้มตำแซ่บๆค่ะ คริสต์มาสปีนี้ special
All right, it's time to eat.
Your food look good มาแล้ว You got your special sauce too.
Yeah. Don't you worry about that, mate.
And ham is very good. Want a prawn?
No, not at the moment.
Enjoy your Christmas, my love.
Oh, yeah.
Yep. You happy your Christmas today?
Mm-hmm.
That's good.
Real good.
กินส้มตำแซ่บๆจ้า โอ้ยได้บรรยากาศหลาย
Oh, this is really good.
Yeah. มันจะมีอะไรอร่อยเท่า ไปทะเลแล้วกินส้มตำแซ่บครับ กุ้งคั่ว
The salad's good. It's got a little bit of onion through it. Goes off, mate. Which is nice ham.
แฮม very good.
Mm.
แฮมไม่เค็มอร่อยมากๆเรากินข้าวเสร็จเรามีแรง เราก็จะไปหาเดินดูน้องเอ้ยสมหุงกับแซ่บแซ่บกินได้บรรยากาศลมพัดเย็นๆ กินอิ่มแล้วเราจะไปหาเดินดูทะเลค่ะเพราะมันเป็นเบย์กว้าง
All right.
มีหลายจุดสวยๆ เราก็จะดูไปเรื่อยๆค่ะ Got a good spot for car park.
Mm.
Got a good spot for eating.
Glad I go and talk to that ranger.
Yeah. นี่ thank you.
More ham, Jim? Plenty of it, we got plenty of ham.
<laughs> อร่อยมากค่ะแฮม แฮมขาหมูขาใหญ่เลย
I'll put a bit more on my plate. I'll put it back in the esky to stay cold. Nice.
ดีใจมากเลยตัวเองทำได้ส้มตำมากิน เมื่อวานวันสุดท้ายงานยุ่งมาก เลิกงานมานั่งลุกไม่ขึ้นเลยข้าวเย็นก็ไม่ได้กิน แฟนเตรียมทุกอย่าง ยันเที่ยงคืนเขาก็ถามเธอบอกว่าเธอจะทำ special food นั่งยันเที่ยงคืน ตัดสินใจอะ ต้องทำ <laughs> เพราะไหนๆเราจะไปปิกนิก เราไม่ได้เข้าร้านอาหารเราทำมากินเองต้องทำส้มตำให้ได้ ไปทำตอนเที่ยงคืนค่ะ ขูดขูดไว้ เข้าตู้เย็น
She bought a
ตำพริก
stubby cooler.
ตำพริกปลาร้าไว้ เข้าตู้เย็น เราไม่ต้องใส่มะนาว ใส่มะนาวแล้วมันจะจืด เราไม่ใส่ตอนปรุง อร่อยมาก เหมือนตำใหม่เลยค่ะ You enjoy food มาแล้ว
Sorry?
You enjoy food?
Am I enjoying food?
อืม
Yeah, great.
อืม
<laughs> I'm really enjoying it, actually.
อืม
And you're saying we swam at that spot right behind you.
อืม
<laughs> You're at the park just around the corner from town. Hmm?
Who said that, Andrew?
Yeah.
Special อีหลีเด้อเนี่ย ร้านส้มตำมากินเนี่ย สุดยอดเลิศเลย
ใช่แล้ว
มาแล้ว น้ำ แซ่บหลาย
I did bring knives, mate. <laughs>
<laughs>
I forget anything this time.
ร้อน ตำ ตำอย่างเดียว
Very good.
อืม
Good idea, girls. Take a long time to get here, but it's a very nice place.
Yes, but really enjoy.
แม่ติดผัก
It's nice. Sometimes just being by ourselves.
You want more?
Okay. You want more cucumber, girls?
Okay.
No, thank you.
Keep that in the machine, huh? Feel the bottom of that. My bottom's feeling. You feel the heat getting in there.
Yeah.
มันก็ร้อน
Yeah, feel that. Right.
Yeah.
I'm feeling up.
อันนี้มาก็โดนฉีดยามา
Mm.
ได้เหรอ
ใช่
โอ้ฉีดวัคซีนอันนี้ฉีดมาวัน
เขาชิมเกลือเหรอ
วัคซีนตอนเด็ก
หนูมีมั้ย
กิ่งตอนกิ่งเกิดก็ฉีดเริ่มฉีดที่ตูดแล้ว
อ่ะไม่ฉีดตัว
อ๋อสมัยแม่มันฉีดใบ แล้วมันก็เป็นแผลเป็นไปจนตาย
Who owns these, mate?
กิ่ง
ทำไมแม่ของแม่มา
King. No. You bring them along to be eaten, they're going to get eaten.
เนี่ย
<laughs>
<laughs>
If I had a Kit Kat in the fridge, I meant to put that in the esky.
มื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษ มากๆในวันคริสต์มาสค่ะ
It's a really excellent spot, actually.
เนี่ย
แบบสามอัน มันคนละชิ้น
วานิลาเดนิช หวานน้อยอร่อยมาก อืม
มันก็มีขนม
<laughs>
แม่ คนละห้าอันคนละชิ้นคนละชิ้น
จะบอกอะไรให้ เอาขนมมาเอาล่อคนนั้นล่อคนนี้แล้วก็ไม่ให้ใครกิน บนรถก็ล่อแม่แล้วก็ไม่ให้กิน
เอาแม่หนูซื้อให้คนละอันเลยนะ
ก็มันไม่ได้มานี่นา
แล้วไปถึงไม่เอามา
ขนาดเสื้อคลุมแม่ยังลืมเลย วางไว้ หวังว่าหมาจะไม่กัดเล่น
เอามานะหนูซื้อให้ของแม่กับของเขาตัวใหญ่กว่านั้น
เดี๋ยว นี่
There's one left, King. Eat that, please.
Thank
You have to take it off. Sorry.
you ตุ้งตุ้ง
Put that in the bin.
วานิลาสไลด์ แบบ ไม่ใช่วานิลาสไลด์
ของโปรดปักเลยเด็ดกว่าอันหนึ่ง
วานิลาเดนิช
Vanilla custard Danish. Oh.
อืมบ้านหลังคาด้วยหลังคาคนไทยชัดๆสแตนเลส
โอ้ยมาเอากิ่งไปอยู่น้ำเน
Put this back in there.
กิ่งคิดถึงคนไทย
Smaller.
ทำงานเห็นคนไทยเดินผ่านก็ โกยาว จะงงอ่ะ เมื่อวานมีคนไทยมาทำเล็บ เจ้าหัวทำสปาเท้าให้เขาแล้วทำสีเรียบร้อยแล้ว ให้เขามานั่งรอให้แม่ทำมือ
ไม่ชอบ
บอกว่าเออให้แม่ไปทำให้เขาแต่ให้แม่ทำแบบ ทำเร็วๆ ตายมาให้แม่นั่งกับคนไทยให้แม่ทำเร็วมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องคุย เออไม่ต้องคุย ไม่ทำนะพอให้เขาพอถามว่าเออเอาสีไหนอันไหน
A rubbish bag.
อุ้ยหนูไม่รู้เลยพี่ หนูเลือกมาแล้วแต่หนูไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าพี่เซอร์ไพรส์หนูหน่อย <laughs> แม่ ก็
That's rubbish bag.
ไล่เลย สีแดงกับสีไอ้
แดงเขียว
sparkle แดง
Dirty dishes bag.
สี แดงกำมะหยี่กับ sparkle แดง
And that's going to go in the bin over there.
พอตะลองทาสีให้ ชอบ โอ้ยดีใจแล้วเนี่ยคนเลือกให้
Let's put that in the boot of this.
โอ้ยมีสีสวยๆชอบมากเลย กลัวอย่างเดียวกลัวเลือกให้แล้วไม่ชอบเหมือนคู่กิ่งนะแม่เลือก เอามาถามแต่แม่ พอแม่เลือกให้พอทาเสร็จ พอไปทามือ อ้าวฉันชอบสีในมือ ฉันอยากได้แบบนี้ เธอเปลี่ยนให้ฉันได้ไหมบาสอย่ามาให้เลือกให้อีกเด้อวะ อิ่มอร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ สวัสดีค่ะ